ใครอยากได้ตู้เชื่อมแบบ3ระบบเพื่อนๆเนี่ย3ระบบแล้วก็เชื่อมดีมากตัวนี้บอกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยตัวนี้เป็นตู้เชื่อม เจสิค นะครับ เจสิค รุ่น 125 ตัวนี้3ระบบจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็มาพร้อมหัวเชื่อม MIG เนี่ยยาว2เมตร30เลยนะครับยาว2เมตร30ถือว่าใช้ได้เลยความยาวมากพอสมควรนะครับแล้วก็3ระบบก็คือเนี่ยให้มาอันนี้สำหรับชุด MMA สายเชื่อมนะครับมาฟังก์ชันครบเลยแล้วก็แถมตัวนี้มาให้ด้วยนี่นะครับตัว roller สำหรับลวด MIG ฟลักคอร์นะครับแล้วก็ตัว nozzle ตัวนี้ด้วยแถมมาสำหรับสเปรย์เลยนะครับสายไฟนี่สายไฟให้ดูสายไฟเลย สายไฟเขาก็ยางใหญ่เลยนะครับแล้วก็ความยาวเยอะเหมือนกันนะครับ นี่สายไฟ นะครับ ก็ประมาณ2เมตรสายไฟนะครับแล้วก็เส้นใหญ่ด้วยสายไฟรองรับการใช้งานหนักได้เลยตัวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยมาที่ล็อกตรงนี้เลยเป็นตู้เชื่อม3ระบบนี่ฝาไปนี่เลยนะครับอ๋อแล้วก็แถมอันนี้มาด้วยนะครับเป็นลวดเชื่อมฟักคอของ เจสิค นะครับแถมให้1กิโลกรัมด้วยตัวเนี้ยนะครับจากที่ว่าการทดลองใช้งานมาแล้วคือใช้งานดีมากเชื่อมดีมากตัวนี้นะครับระดับไฟก็จะมีถึง120แอมป์นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างหลังก็จะเป็นพัดลม เนี่ยพัดลมประมาณ3นิ้วพัดลมระบายความร้อนแล้วก็มีรูพ่วงก๊าซตรงนี้เลยนะเพื่อนๆต้องการจะเชื่อมแบบ MIG นะครับเชื่อมแบบพ่วงก๊าซก็คือเชื่อมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นี่สวิตช์นะครับแล้วก็เครื่องรับประกัน2ปีนี่เพื่อนๆดูตัวนี้รับประกัน2ปีนะครับแล้วก็มาดูข้างหน้าเลยฟังก์ชันข้างหน้านะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดูก่อน เสียบปลั๊กโชว์กันก่อนขั้นแรก ตัวนี้พอเปิดสวิตช์ปุ๊บประมาณสัก 2-3 วิมันก็ติดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะรีเลย์แป๊บหนึ่ง นี่นะครับนี่นะครับมันรีเลย์ระบบอินเวอร์เตอร์นี่เพื่อความปลอดภัยก็จะทำให้เครื่องรีเลย์ประมาณสัก 2-3 วิตอนเปิดนะครับแล้วก็ตอนปิดก็ประมาณสัก 5-6 วิกันแบบช่วงไฟตกไฟกระชากพวกนี้มันจะช่วย save ได้นะครับอันนี้ก็ทำมาอย่างดีเลยนี่ให้ดูเลย เนี่ยไฟจะเริ่มต้นตั้งแต่ 20 แอมป์เพื่อนๆแล้วก็หมุนไปปั๊บ ไปสิ้นสุดที่ 120 แอมป์ตัวนี้มีลวดให้เราเลือกใช้ได้เลยนะครับตั้งแต่ 1 มิลอันนี้สำหรับลวดฟักคอลวด MIG อะไรพวกนี้1 มิล 0.8 0.9 0.8 วิธีปรับลวดก็คือกดตัวนี้ เพื่อนดู กดตัวนี้เพื่อนดูไฟก็แล้วกัน เนี่ยเหมือนผมเลือก ปรับเป็น MIG แล้วผมก็จะกดตัวนี้ก่อน ให้มาอยู่ที่ MIG เนี่ยเพื่อนดูแล้วก็ MIG มันจะเริ่มที่ไฟ G10 นะครับมันจะเริ่มที่ไฟ G10 แล้วก็เพื่อนๆต้องการลวดขนาดไหนเพื่อนๆก็ปรับตรงนี้กดตรงนี้ ปรับไฟมันจะวิ่งไหม 0.8 1.0 0.9 0.8 นะครับมันจะวิ่งอยู่แบบนี้แล้วก็ตรงนี้จะมี3วิธีการเชื่อมนี่เพื่อนดู เนี่ยอันนี้ MMA ไฟอยู่ตรงกลางนี่คือกดมาตรงนี้จะเป็น MMA นะครับแล้วก็ มาเป็นแบบเชื่อมติ๊ก แบบลิฟต์ติ๊กนะครับตัวเนี้ยอันนี้บอกตามตรงว่าไฟแรงตัวนี้นะครับไฟแรงแล้วก็ arc ดีมากเพื่อนแต่ว่าก็อยากได้นะคือแนะนำเลยว่าตัวเนี้ยจัดได้เลยยิ่งมือใหม่ๆอยากได้แบบครบ3วงจรครบ3ระบบแบบนี้เลยเพื่อนๆจัดตัวนี้เลยไอ้ระบบ MIG ของเขาตัวนี้นะครับที่ว่าผมใช้งานอยู่คือ arc ดีมากแล้วก็เชื่อมดีนะครับเขาเซ็ตค่ามาจากโรงงานแบบว่า เม็ดไม่เยอะตัวนี้นะครับไม่เหมือนกับตู้เชื่อมหลายๆเครื่องนะครับที่ว่าเซ็ตค่ามาแบบเวลาเชื่อมเนี่ยรู้สึกว่าเม็ดจากเราเชื่อมฟลักคอเม็ดมันจะเยอะแต่ว่าตัวนี้เม็ดน้อยมากเลยนะครับในการเชื่อมแล้วก็ arc ดีมากเลยนะครับก็แนะนำนะครับถ้าว่าใครอยากได้ แบบ ยี่ห้อดีๆเหมือนเจสิกไปเนี่ยนะครับอยากได้แบบหลายๆระบบที่ว่าเชื่อมดีไฟแรงเชื่อมดีรับประกันนานถึง2 ปี เพื่อนๆจับตัวนี้ไปได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังจริงๆจากตัวสีส้มเนี่ยครับเพื่อนๆที่ว่าผมเคยใช้งานมานะครับก็โอเคนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูสาธิตการเชื่อมแบบ MA ให้ดูก่อนนะครับ